พี่น้องครับผมอีกหนึ่งเรื่องเล่ากันแล้วกันนะฮะขออนุญาตฝากเพลงแน่ ฝากเพลงของเอ่อเป้ภาณุชัยพรสวรรค์ท็อปไลน์และแต้วศุกิจตราประถมบันเทิงศิลป์พี่น้องครับสองผลงานเพลงใหม่ล่าสุดพี่น้องครับผมจากท็อปไลน์ไดมอนด์ของเฮานะฮะเป็นสองผลงานเพลงที่โอ้ยหนุ่มจิระได้ฟังแล้วบอกเลยว่าชื่นชอบชื่นชอบพี่น้องครับผมนี่ เออผลงานเพลงแรกพี่น้องครับผมฮักแป๋ตายสุดท้ายอ้ายได้ลานี่เป้ภาณุชัยพรสวรรค์ท็อปไลน์ ฮักแป๋ตายสุดท้ายอ้ายได้ลานะครับ ของเป้เด้อ แล้วก็อ๋ออันนี้มันแก้มไปแล้วแล้วก็นี่สาวโรงงานแต้วศุกิจตาประถมบันเทิงศิลป์ท็อปไลน์พี่น้องครับ เป็นสองผลงานเพลงออกใหม่เลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยจากท็อปไลน์ของเฮานะฮะภาคภูมิใจนำเสนอภาคภูมิใจในการสร้างสรรค์ แต่ละผลงานเพลงเป็นยังไงเนาะประเทศเนาะพี่น้องเนาะเอาหนุ่มจิระวอลสู่ฟังแบบนี้พี่น้องครับสำหรับผลงานเพลงเอ่อ เอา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 แต้วก่อนดีกว่าสำหรับผลงานเพลงของแต้วนะฮะสาวโรงงานพี่น้องครับหนุ่มจิระในเมืองเอ็มวีแล้วบอกเลยว่าน่ารักมากแล้วก็เป็นบรรยากาศของสาวโรงงานพี่น้องครับผมให้มุเจ้าได้เข้าไปเมืองกันนะพี่น้องเด้อในท็อปไลน์มิวสิก Official นะครับ สำหรับผลงานเพลงสาวโรงงานพี่น้องครับผมศิลปินก็คือแต้วศุกิจตราประถมบันเทิงศิลป์คำร้องทำนองอาจารย์ทวีทรัพย์จีบสุวรรณนะครับเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับตอนนี้ให้มุเจ้าได้เมืองแล้วพี่น้องครับปล่อยมา หนึ่งถึงสองวันแล้วนะฮะสำหรับผลงานเพลงนี้พี่น้องครับนี่ สาวโรงงานสาวโรงงาน เป็นจังหวะแบบสนุกสนุกพี่น้องครับผมเป็นจังหวะแบบ น่ารักนะฮะเต้นได้โยกได้นะครับผมแล้วก็เห็นบรรยากาศของสาวโรงงานพี่น้องครับซึ่งแต้วกันเล่นเองเลยนะฮะแต้วขอทำหน้าที่ของการเป็นทั้งนักร้องและนักแสดงว่าสันตัวเออ เข้าไปเมืองเข้าไปเมืองพี่น้องครับเข้าไปเพิ่มยอดวงยอดวิวให้แน่ไปเมืองให้แน่นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เอาและอีกหนึ่งผลงานเพลงพี่น้องครับผมจากเป้ภาณุชัยพรสวรรค์ท็อปไลน์นะฮะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าฮักแป๋ตายสุดท้ายอ้ายได้ลาพี่น้องครับผมสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับศิลปินก็คือเป้ภาณุชัยคำร้องทำนองอาจารย์บิ๊กภูมารินเออเรียบเรียงโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามพี่น้องครับผมคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับผลงานเพลงนี้กะเป้ภาณุชัยทำหน้าที่ของการเป็นนักแสดงเองด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ ร้องเองเล่นเองอีกแล้วนะจ๊ะเออ เอาให้เมืองไปก่อนพี่น้องครับผม เดี๋ยวกำลังสิเขาท็อปไลน์ของเฮาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักผู้ใดมวนผู้ใดชื่นชอบนะฮะขอเขามากกันแล้วกันพี่น้องครับผมเป็นผลงานเพลงใหม่ทั้งสองผลงานเพลงของศิลปินจากค่ายท็อปไลน์ของเฮานะครับฝากติดตามแน่กันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับเป้ภาณุชัยกับผลงานเพลงฮักแป๋ตายสุดท้ายอ้ายได้ลาและผลงานเพลงสาวโรงงานจากแต้วศุกิจตราประถมบันเทิงศิลป์นั่นเองครับผม